โดยสบายดีเจ้าค่ะ สบายดีเจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ มาบุญเดือนสามพี่น้องบุญเดือนสามนะคะ พี่มาลงมาพี่มาสายท่าพี่พี่น้องมาอันบ้านเจออลอพี่ละจ้าค่ะ มามื้อนี้ก็มีสามงานพี่น้องสามงานมาบ่บุญสามงานภาษีสังคมเจ้าค่ะ งานแรกก็งานอันเจตุยตุยนะคะ แล้วก็มางานอัน อันครูออ แล้วก็ไปงานครูหมอจะสามงานซ้อนเจ้าค่ะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเผ่าผู้ไทยนะเขาเจ้าจัดงานมีงาน มีหมอรำเรื่องต่อก่อนผู้ได้บ้านนี่ สายท่าพี่น้อง แต่ว่าบ้านนางตุยอาจจะบ่มีแนวงานเจ้าค่ะ มากับหลานน้อยสองคนสิพาไปเบิ่งอันของเล่นอยู่งานวัดเจ้าค่ะ พาเด็กๆไปหาซื้ออันของเล่นก่อนเจ้าค่ะอ่ะเด็กๆสบายดีปะลุงก่อน
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง
สิไปไสไอ้ทำสิพาไปไส
ฮัลโหล
ไปซื้อของเล่น
เอาเนาะคณะกรรมการเนาะผู้ที่รับผิดชอบ
เนี่ยวัดข้าเจ้านะคะ
อ่าจดบัญชีเนาะอยู่สะเอ่ออยู่ผานไส้เนาะแต่ถ้ากันลงมาเด้อเนาะ
ขายเครื่องขายของหลายหลายพี่น้อง
ผมมีผู้จดเด้อตอนนี้ให้ลงมาเด้อเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็
ลิงเกิบก็บ่ใส่ใส่เกิบบ่ใส่อยู่เกิบ
ไม่ออกทั้งหลายก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วเนาะ
มันจะซื้อเด้อแพงบ่มีเงินเด้อลูก
มาต่อยอด
เอาไดเอาไดถามเอาไดซื้อบ่
ตอนนี้ยังไม่มีผู้ยศเนาะ ให้ฟังลงมากันเด้อเนาะ
เอาหยังมาเอาสิจ่ายให้
ลงมาประจำ
อยากได้หยัง
ได้ยังเฮ้ย
พ่อบ่ร้อยหนึ่งน่ะ เงินในหมื่นพ่อบ่
จักแหละเบิ้งเบิ้งตัวใดตัวใดละจับน่ะตัวใดลูกมันก็พอหมดกูอันน่ะตัวใดลูก
<laughs>
แต่ปัญหาเราอยู่ได้ตัวใดบัดนี้ฮะมาพี่ฮะไปได้สุดหมอมาพี่มาพี่อยู่ข้างใน
ฮะ
เบ้อหาจะเอาใหายของเล่นน้อง
แต่ของเล่นหมอพุ่นนะคะ
เข็ม หมอแล้วมันสิมีเข็มสักยาคำในวัดเขาจะเอามาใจยัง
เอาเครื่องเล่นหมอนะคะ สุดละร้อยจ้า
ได้เข็มสักยาอยู่หันเด้อลูก
ประทานไปปลาโป้งสิปลาโป้งเอาหยังนี่เอาหยัง
อ่าเนาะก็จะได้ยินกันเนาะ
จากได้หยังไอ้ไว้
อ่าทั้ง
สลัมมาจังเอาบ่
ผู้ที่มีหน้าที่เนาะ
ไปไปค่ะ
อ่าเขียนบัญชีผมว่าต่อยอดเนาะก็ให้ลงมาเด้อแล้วก็พวกที่มีอ่า หน้าที่
รองานบุญเจ้าค่ะรองานบุญเดือนสามนะจ๊ะป่าโป่งทางในคุณ
อ่าเป็นกว่า ลงโป่งเนาะเพิ่นว่า ให้ฟ้าลงมาเด้อเนาะเพิ่นว่าถึงเวลาแล้ว
น้องทำสิไปป่าโป่งนะคะ
เอาเนาะก็ สิมีเท่านี้เนาะ คงจะได้ยินกันแล้วเนาะ
เกิบบ่ใส่นี่เงินร้อยหนึ่งเบิดอะเด้เกิบก็บ่ได้ โอ้ เอา หมอลำเรื่องเขาท่านได้ตั้งอันนี้เขาจะตั้งตรงนี้แต่พี่น้องท่านมาสงสัย ป๊าดดอกทานตะวันสมาดอกใหญ่ดอก ปี๊ด ไปลักเอาในเมื่อกล้าก็ ลักดอกตะวันเนี่ยพ่อก็ นี่ นี่ดิเขาเอานี่ ขอในเรื่องเนี่ยพ่อเอาโลดเราอะ ป่าโป้งหรือเล่นสไลเดอร์ ฮะ เล่นสไลเดอร์ ไปเล่นมาจากป่าซะ เด็กขี่รถถังนี่ ไปไปเอาเสื้อก่อน ก็มาแล้วจ้ะ รถหมอลำมาแล้วพี่น้อง คณะลูก แคนแมนสินพี่น้องบ่าวลูกแคนแมนสินนะเจ้าค่ะ บ่ฮู้ว่าคณะใหญ่ส่ำใดนะจ๊ะบ่ บ่ค่อยเบิ่งจักเทื่อนะคะคณะนี้ พบกันมื้อแลงจ้า นี่แหละทั้งวงก็ประมาณนี้แหละจ้ะค่ะ รถแก้เครื่องสอกเครื่องเสียงหลังล้านก็นี่แหละค่ะ อยู่ในรถเดียวนี่นะจ้า รถแก้เครื่องกับหางเครื่องอยู่น้ำกันจ้า แก่ทั้งคนแก่ทั้งเครื่องมาน้ำกัน อ่ะเต้นเต้นเต้น เต้นดีไว้เต้นไปลุงบ้างดู <laughs> เต้นเต้น ไปเอาหน่อยอีน้องเป็นผู้เสียเด้อเป็นผู้เสียอ้ายเด้อ ว่าอ้ายสิได้ยิงได้หยัง
เอาเล่งอย่างเดียวยิง
อ่ะไปเสียทางนั้นไปยืนทางนั้น ไปยืนทางบน คือปนอกว่า ยิงนะได้นี่ นั่นแม่นเว้ยได้น้ำแล้ว จากลูกสาวนะ สี่ลูกสาวจ้าเอาอีกทำได้ละขวดหนึ่งโอ้ยโดนบ่อลงจ้าให้โดนหัวมันเตี้ย เอ้า แม่นคือพองบ่ ลูกแรกก็ลงลูกสองก็ลง เออลูกแรกก็ลงลูกสองบ่ลงลูกสามบ่ลง อีกลูกสุดท้าย เอ้า แตวแววได้ขวดเดียวเนี่ย ได้กินน้ำขวดเดียวยังดีค่ะบ่ลุก <laughs> เอาไปปาลูกโป่ง สามดอกสาวจ้ามาดูน้องทรัมนะคะ ปาปิ่นบ่ เอาเล้ง แน่ แตกแล้วลูกหนึ่ง สองแม่นจิบหายโอ้ย นั่นมันแตกแล้วยาย เจ้าขี้โกง <laughs> ก็สร้างแล้วมันแตกไหม โอ้ เอาเอาอีกเบอร์ละสี่สิบบาท เบิ่งดูสี่สิบบาทสิได้หยัง หกสิบบาทสิได้หยัง กระซาดดูแล้วเว้ย แน่ สัตว์รถสัตว์รถกระทนเสียเงินแหละสัตว์รถ แน่ เอามาจับดูป้าสิแทงบัดนี้ สิแก้แค้นนะจ๊ะสิแก้แค้น เขาต้องว่ายืนเสลียงเสลียง อย่าเฉลียงหลายได้ อ้าว ว้าย ต้องเอาตรงๆได้ พระเจ้าว่าเสลียงเสลียง แล้วจะไปก็นะ ว้ายยาย แล้วไม่คอยลูกลุง เอาไม่เด้อเอาไม่เด้อร้อยนึงนะเด้อเอาไม่เด้อ กูอยากมาแจกว่ะ โอ้ยกามนี้ก่อนความนี้กูก่อน โอ้ยหลาน ว้าย เบาเลยลูกก็เบิดลอยนึงแล้ว เอ้า ไปเมื่อเอา ลิงลิงเจ้าน่ะบเอาแล้วหิวลุงพุ่งพัวแล้ว
นะ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อ เพราะ
ขายของหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
หมอลำเพิ่นมาฮอดแล้ว
หมอลำมาฮอดแล้ว
เข้ามาอาหารมาย่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำเรื่องน่ะมาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
ครับก็ นี่เลยทำ
คนแค่ ไปเมือง ได้ผู้ลานละพ่อ ดูบ้านข้าเจ้า สิลงแห่กองบุญเจ้าค่ะสิลงแห่กองบุญนะคะสิไปยาวจ้า อันนี้กองบุญของเจอนะคะเจอนะคะ โมมาสามงานเลยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวสิไปโมในวัดก่อนร่วมทำบุญอยู่วัดอีกเที่ยหนึ่งเจ้าค่ะ เพื่อ ถ้าหากมีศาสนาอาจบ่ขอเกิดเป็นอย่างเจ้าค่ะ